สำบายดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ กินข้าวเด้อครับ กินข้าวเช้าครับ ตอนนี้อยู่ ในปั๊มครับ อยู่แหลมฉบังกำลังสิเข้ากรุงเทพแล้วครับนี่ลงแล้วเด้อครับลงของแล้วครับ แนวกินก็ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้นครับไอ้ ลาบหมูนะครับ แต่บ่มีถ้วยแล้วครับ ใส่ถุงครับ เห็นนี่นะครับง่ายๆนะครับนี่เด้ครับ ข้าวปุ้นครับข้าวปุ้น ช้อนกับช้อนน้อยๆนี่แหละครับ นี่เด้ครับ อันนี้ลาบหมูนะครับ ข้าวเหนียวสองสอบ ขอโทษอภัยนะครับบ่พลาดถ่ายแบบนี้นะครับเด้อ ง่ายๆเด้อครับ มาครับมาง่ายๆครับ เสียบคือเก่าครับเอาเด้อ ครับมา มากมายครับชีวิตตำรวจครับกินซีแล้วครับ อาจจะซิมมันนี่ก็ได้ข้าวเหนียวสองสอบพอได้ครับ สุดใหญ่สุดใหญ่มามา โอ้ยมันมีถ้วยครับ ง่ายๆกินแล้วก็ทิ่มเลยถุงนี่ครับ ลำมัน ลาบนี่ก่อนนะครับลาบหมูก่อนเด้อ มาครับมากินน้ำกันเด้อ เด้อครับ แซ่บเสยแซ่บเสย กินน้ำรสน้ำรสคือเก่าครับ มามา ลาบหมู ข้าวเหนียวสองสอบ ข้าวปุ้นกับน้ำยากะทิ ลูกชิ้นปลาด้วยเนี่ย สุดหนึ่งอีก กินน้ำแห้งครับ หาทับเรามันนี่ ภารกิจมา มาเจ็ดล้านครับออกมาได้พุ่น สี่ทุ่มครับกรุงเทพพุ่น ลองกับปุ่นเด้อครับอันนี้เด้อ ปุ่นยกบ่ได้หรอกครับมันจะความ กินนี่ละห้าถุงครับ แซ่บเสย นี่แหละครับชีวิตบนรถครับ อาชีพขับรถบรรทุกสิครับเตรียมรถนอนรถคือเก่า แซ่บคือเก่าครับ แซ่บเสยครับ ลาบหมูกับแซ่บๆด้วยครับ